ครับวันนี้ พามาเบิง ที่ บริเวณสันล่างของอุโบสถพุทธยันตีอนุสรณ์นะครับ สิพามาเบิงสันล่างครับ ซึ่งมื้อนี้หลวงพ่อเมตตาเปิดให้เบิงนะครับ เป็น ถ้ำจำลองนะครับ เป็นถ้ำเขาเรียกว่าถ้ำสมปรารถนาพี่น้อง สิพาเขาไปเบิงทางในครับ มี หลาย ๆ อย่างให้เรียนรู้นะครับ เป็นถ้ำที่วัดวิมลนะครับ พี่น้องนี่คือสันล่างของอุโบสถ นะครับ พุทธยันตีอนุสรณ์ เนาะพี่น้องได้พาเขามาเบิ่งครับ จะเป็น ปากถ้ำนะครับจะพาเขาไปเบิ่งถ้ำสมปรารถนา นะครับ พี่น้องเขามาเบิ่งได้ครับ เป็นถ้ำสมปรารถนานะครับ ในอุโบสถ วัดวิมลนิวาสนะครับก็มีคนเขามา สักการะมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ก็จะเป็น องค์ปู่พญานาคนะครับ พี่น้องเดินทางมาได้นะครับ เป็นถ้ำนะครับใต้ อุโบสถพี่น้องเบิ่งครับเพิ่นเฮ็ดได้คือเลยนะครับ พี่น้องบ่ต้องไปตั้งจังหวัดยากนะครับ ในช่วงเทศกาลวันมาฆบูชาครับพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ขอบคุณทุกการติดตามครับ นี่ก็จะเป็นรูปปั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ สายกรรมฐาน นะครับรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้ง นะครับ ขององค์หลวงปู่ศรีมหาวีโร นะครับ ฟังทางพี่ก็จะเป็น หลวงปู่ มาว้าพี่น้อง หลวงปู่ มา ญาณวโรนะพี่น้อง เห็นแล้วก็อนุโมทนาสาธุน้ำกันครับ พี่น้องเดินทางมาได้นะครับ ที่วัดวิมลนะครับ ตอนนี้ก็บ่ท่านได้แล้วเสร็จปานใดนะครับหลวงพ่อเพิ่นเมตตาเปิดให้เบิ่งนะครับ ในถ้ำ นะครับ พี่น้องเขามาลอดใต้อุโบสถ นะครับมาถ้ำเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ำสมปรารถนามาทำบุญนะครับ มีหลายหม่องนะครับพี่น้อง รูปปั้นครูบาอาจารย์ครับ พี่น้องมันโขดหินเพิ่นเฮ็ดได้ดีครับ ช่างเพิ่นสร้างเพิ่นออกแบบได้ดีเลยพี่น้อง คือเฮาบ่ต้องไปตั้งจังหวัดยากนะครับ วัดวิมลนิวาสจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีถ้ำคือกัน ถ้าแล้วแล้วก็คงจะสมบูรณ์แบบขึ้นกว่านี้นะครับ ก็หลวงพ่อก็เปิดให้เบิ่งในวันมาฆบูชานะครับ นี่ครับก็จะเป็นโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ หยกเขียวจากประเทศจีนพี่น้อง เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ พระโพธิสัตว์กวนอิมมีเบิดนะครับพี่น้อง กราบไหว้ขอพรนะครับ สาธุ ผู้ใดชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ ก็มีผู้คนเข้ามาไหว้พระ เข้ามาทำบุญ เข้ามาชมถ้ำที่วัดวิมล เขาเรียกว่าถ้ำสมปรารถนานะครับ เป็นลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วสมปรารถนาให้พี่น้องมาขอพรนะครับ ในบริเวณถ้ำนะครับ ใต้อุโบสถนะครับ เขาว่ามาใต้อุโบสถวัดวิมลกะส่ำพี่น้องได้มาลอดอุโบสถนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล ลอดใต้อุโบสถนะครับ เพราะว่าวัดวิมลเป็นอุโบสถสองชั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นลูกแก้วสมปรารถนาให้พี่น้องมาอธิษฐานขอพรนะครับ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง งามครับพี่น้อง ถือว่าหลวงพ่อเพิ่นก็เฮ็ดนะครับ วันนี้เพิ่นก็เปิดให้เบิ่ง แต่ว่าบ่ทันได้แล้วครับ เสร็จสมบูรณ์แบบนะครับ เป็นถ้ำจำลองนะครับ พี่น้อง นี่เป็นลูกแก้วสารพัดนึก เป็นแก้วสมปรารถนาให้พี่น้องมาขอพร ผู้ใดที่มีเฮ็ดหยังก็บ่ประสบความสำเร็จ ติดๆขัดๆนะครับ มาลอดอุโบสถ มาลอดใต้อุโบสถวัดวิมล มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นไปอุโบสถนะครับ ชั้น 2 ขึ้นไปชั้น 2 ไปไหว้พระประธานนะครับ เป็นพระพุทธชัยวิมลโลกนาถนะครับ แต่ว่าข้างเทิงก็อาจจะบ่ทันเรียบร้อยปานใดนะครับ เดี๋ยวในวันข้างหน้านะครับ จะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงนะครับ เป็นชั้น 2 ของอุโบสถนะครับ เป็นหม่องทำสังฆกรรมของสงฆ์ครับ มื้อนี้พาพี่น้องเบิ่งชั้นล่างซะก่อนนะครับ เป็นถ้ำ พี่น้องบ่ต้องไปฮอดศรีสะเกษดอกครับ มาวัดวิมลก็ได้เบิ่งถ้ำคือกันนะครับ บ่ต้องไปฮอดอุทุมพรดอกครับ สาธุ นี่พี่น้อง พระพุทธรูป จุดหนึ่งครับ หม่องมาไหว้พระนะครับ ไหว้พระประธานนะครับ ถวายสังฆทานเนาะพี่น้อง เข้ามาถ้ำสมปรารถนา ครบวงจรเลย ว่าจะเป็นอยากจะต่อดวงชะตาก็มาทำบุญโลงศพ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ นี่ก็เป็นจุดไหว้พระประธานนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นที่ใส่บาตรพระประจำวันเกิดนะครับ พี่น้อง เป็นพระประจำวันเกิด พระปรางประจำวันเกิดทั้ง 7 วันนะครับ พาชมวัดวิมลเลยนะพี่น้อง สำหรับอุโบสถหลังนี้นะครับ ก็ได้ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2555 นะครับ ได้วางศิลาฤกษ์แล้วก็ดำเนินการก่อสร้างมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ปี พ.ศ. 2568 นะครับ ก็ยังบ่ทันได้แล้วเสร็จสมบูรณ์แบบนะ พี่น้องสามารถเดินทางมาร่วมทำบุญสร้างอุโบสถหลังนี้ให้แล้วเสร็จนะครับ อีกจักหน่อยหม่องนี้ก็จะจำลองเป็นถ้ำคือกันนะครับ อันนี้เพิ่นเอาผ้ากั้นนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งซะก่อน จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ไหว้พระนะครับ ถ้ำวัดวิมล นี่ก็จะเป็นป้ายนะครับผม วัดวิมลนิวาสครับ เป็นตาธรรมจักร เป็นรูปตาธรรมจักร พาย่างฟังพี้ครับ ไหว้พระ พี่น้องเนาะ วันนี้ก็เป็นวันมาฆบูชานะครับ แต่ละจุดแต่ละจุด โขดหินนะครับ ก็ต้องออกตัวไปก่อนว่าบ่ทันได้แล้วเสร็จสมบูรณ์แบบนะครับ หลวงพ่อเมตตาเปิดให้ได้ชมกันก่อนนะครับ ถ้าแล้วเสร็จก็โอ้โห สุดยอดเลย นี่ปู่พญานาคครับ มาขอพรเนาะ ถ้ำสมปรารถนาวัดวิมลนิวาสครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์ซื้อโลงศพนะครับ เรียกได้ว่าเขามาถ้ำหลังนี้นะครับ เขามาลอดใต้อุโบสถหลังนี้ เรียกว่าครบเลยพี่น้อง เป็นการเสริมดวงบารมีเนาะ สำหรับผู้ที่มีเคราะห์ เคราะห์บ่ดีนะครับ ทำบุญซื้อโลงศพครับ ก็ตามกำลังศรัทธา ก็เขียนชื่อตามสีวันเกิดเจ้าของบ่นะครับ หรือจะสแกนก็ได้เนาะพี่น้อง ตามยุคตามสมัยนะครับ สะเดาะเคราะห์ซื้อโลงศพนะครับ เสริมต่อดวงชะตานะครับ นี่คือในถ้ำของวัดวิมลนิวาสนะครับ ในอนาคตแล้วเสร็จก็จะสวยงามขึ้นยิ่งกว่านี้นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องชมนะครับ กับ ช่องนี้นะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นจุดสอยดาวนะครับ สอยดาวทำบุญนะครับ ในช่วงเทศกาลวันมาฆบูชานะครับ ทำบุญในถ้ำเนาะพี่น้อง ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ พี่น้องมาวันธรรมดาเพิ่นอาจจะกำลังปรับปรุงอยู่นะครับ เพิ่นอาจจะบ่ได้เปิด วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับที่ดี โอ้ย พี่น้องเบิ่งโขดหินนะครับ ครับ ก็มีนักท่องเที่ยว แล้วก็มีน้องๆ นักเรียนก็เข้ามาเบิ่งคือกันนะครับ นี่ก็เป็นจุดสอยดาวครับ ทำบุญครับ